ใช่ค่ะ ทุกคนคงสงสัยว่าที่ร้านเราขายอะไรไปดูกัน และนี่ค่ะ เหล็กกล่องกัลวาไนซ์มีให้เลือกหลากหลายขนาด คิดจะสร้างบ้านต้องตัวนี้ ใครที่กำลังมองหาไม้ฝาเฌอร่าที่ร้านแสงเจริญเราก็มีหลากหลายสีหลากหลายขนาด มีโครงเหล็กแล้ว มีไม้ฝาแล้ว ก็ต้องมีแผ่นสันไทเมทัลชีทไม่ว่าบ้านลูกค้าจะความยาวขนาดไหนทางร้านเราก็สามารถตัดได้ค่ะ ทำบ้านใกล้เสร็จแล้ว ก็อย่าลืมงานฝ้าแผ่นยิปซัมกันร้อนกันเสียง เหล็กเส้นฐานรากช่วยยึดให้บ้านแข็งแรง ที่แสงเจริญเราก็มี ทีนี้รู้หรือยังคะว่าที่แสงเจริญขายอะไร สร้างบ้านซื้อเหล็กซื้อหลังคา ต้องที่นี่แสงเจริญ